สวัสดีครับวันศุกร์ ของเดือนกุมภาพันธ์ ก็วันนี้ก็น่าจะวันที่ที่ห้า ก็เดี๋ยววันนี้มาไล่ส่งงานอีกประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดตัวฮะ สำหรับคนที่โอนมาแล้ว ก็ เดี๋ยวพอรีวิวเสร็จผมก็แกะแล้วก็แพ็คส่งให้ ก็มีทั้งปีกค้างคาวแล้วก็เป็นปีกโรลเลอร์ฮะ ตัวนี้จะเป็นรางบอลแท็ก บอลแท็ก บอลแท็กทั้งเกือบทั้งหมดจะเป็นรางคอลเลกชันสองอ่าเป็นรางเดี่ยมคอลเลกชันสองเป็นรางเปล่าอยู่ตัวเดียวที่เหลือเป็นบอลแท็กทั้งหมด ส่วนไกก็มีตั้งแต่ไกเซฟธรรมดาแล้วก็เป็นไกเซฟนก ส่วนปีกก็จะมีตั้งแต่ปีกสี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบจะเป็นทั้งค้างคาวแล้วก็ค้างคาวนอกโรลเลอร์ใน ส่วนมากก็จะเอาเป็นชุดท่อทั้งหมด อ่าแจ้งลูกค้าให้ทราบนิดนึงนะฮะอ่าถ้าเป็นปืนพร้อมยิงหรือว่าชุดบนของผมที่ความยาวของมันอยู่ที่มิดถึงถึงมิดสี่สิบมัน จะกลายเป็นอ่าโอนอย่างเดียวนะฮะจะไม่มีเก็บปลายทาง คือของผมจะโอนได้อย่างเดียวผมโอนแล้วก็ส่งให้ภายในวันสองวัน อันนี้คือลูกค้าเขาโอนหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะได้แกะส่งให้เขา ส่วนตัวที่เก็บปลายทางได้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นสั้นๆนะฮะพวกไกพวกปีกพวกยางลูกดอกอะไรพวกนั้นเก็บปลายทางได้ แต่ถ้าความยาวเกินหนึ่งมิตรขึ้นไปผมจะโอนอย่างเดียวเพราะว่าค่าส่งเก็บปลายทางมันจะแพง ผมจะไม่ทำเก็บปลายทางใน ในกรณีปืนพร้อมยิงแล้วก็เป็นชุดบนจะโอนอย่างเดียวแล้วก็ส่งของให้ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน คือทำเสร็จแล้ว ก็ส่งให้ได้เลยอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวก็มาไล่ให้ดูว่ามีของใครบ้างที่จะได้ส่งภายในวันนี้ ครับ ก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ท่านเริ่มเลยฮะ คนแรกนี้จะเป็น รางบอลแท็กยาวหนึ่งร้อยสามสิบ เป็นปีกโรลเลอร์ค้างคาวห้าสิบเซน อ่าลดน้ำหนักตัวนี้ของของคุณวันชัยอันนี้ไปเชียงใหม่ ส่วนตัวที่สอง ตัวที่สองนี้เป็นไกเซฟนก รางยาวอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเป็นปีกค้างคาวห้าสิบเซนมีชุดท่อด้วย อันนี้ของคุณ ของคุณกิมมี่ฮะ อันนี้ก็ไปเชียงใหม่ อ่าส่วนตัวที่สามนี้จะเป็นรางตัวคอลเลคชันสองรางเหลี่ยม อันนี้ อันนี้ ของคุณเท่ อันนี้ไปอุบล รางยาวอยู่ร้อยสามสิบเจาะไกให้ปีกไม่เจาะ แล้วก็ลดน้ำหนักหน้า ส่วนคนต่อไปนี้ของคุณ ของคุณ มโนดอันนี้ไปบุรีรัมย์อันนี้จะเป็นไกเซฟ ธรรมดา เป็นปีก roller ค้างคาวสี่ห้าเซนมีชุดท่อลดน้ำหนักหน้า คนต่อไปนี้ของคุณชูชาตินี้จะเป็นไกเซฟนก อ่ารางยาวอยู่ร้อยสามสิบจะเป็นปีกค้างคาวสี่สิบเซนเป็นรีดปลายเรียว แล้วก็คนต่อไปนี้ของคุณสมใจ อินทรผา อันนี้รางยาวร้อยสามสิบ เป็นไกเซฟธรรมดามีชุดท่อปีกค้างคาวสี่สิบเซนอ่าอันนี้ไม่ลดน้ำหนักไม่รีดปลาย ราคาก็ถูกลงมา คนต่อไปของคุณโยโยไทย อันนี้แปลนมาเจริญ อันนี้เป็น เป็นรางร้อยสามสิบเหมือนกัน เป็นไกเซฟ อ่าชุดท่อ บี บี ซี ปีกค้างคาวสี่สิบเซน อันนี้ก็ไม่ลดน้ำหนักเหมือนกัน ไม่ลดน้ำหนักไม่รีดปลาย คนต่อไปนี้ของคุณ สายสมร อันนี้อ่าเป็นไกเซฟ เป็นปีก roller สี่สิบห้าเซน roller ในค้างคาวนอก แล้วก็ลดน้ำหนักหน้ามีชุดท่อ อันนี้อ่ารอโอนมา ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดอย่างนี้เลย เป็นไกเซฟนก อ่าทิ้งหลังไว้สี่เซน มีชุดท่อแล้วก็พันสายให้ แล้วก็เป็นไก ก็เป็นปีก roller สี่สิบห้าเซน roller ในค้างคาวนอกแล้วก็อ่าจะเป็นรีดปลายเรียว อันนี้คือ ชุดชุดชุดท่อพันสายให้บวกไปร้อยหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะฮะอ่าสำหรับ ลูกค้าที่จะได้ส่งภายในวันนี้หรือว่าวันจันทร์อังคาร ก็ ส่งงานให้แล้วนะครับ ก็ทำทำตามคิวที่ ลูกค้า สั่งมาแล้วก็ ออเดอร์ที่ต้องการก็ทำให้ตามที่สั่งนะฮะ แต่ต้องตามตามคิว อาจอาทิตย์หน้าอาจจะได้ขึ้นพร้อมยิงอีกกำคออีกฮะเพราะว่าสลับกันไป โอเคฝากไว้ด้วยครับกับอุปกรณ์ของช่างระครับครับสวัสดีครับ